สมุทรสงครามน้ำประเทืองเมืองแม่กลอง มีลำคลองมีแม่น้ำมีทะเล
ยินดีต้อนรับสู่บูธ60 นะคะ เหมียวเหมียว ของดีเมืองแม่กลองสมุทรสงครามค่ะ กับปลาทูซาเตียนะคะ
ปลาทูซาเตียโอท็อประดับ 5 ดาวจากจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี แถมการันตีความอร่อยจากเชลชวนชิม อย่างนี้ต้องลองชิมครับ อาทิตยาอมาตยกุลเจ้าของกิจการเหมียวเหมียวปลาทูซาเตียบอกว่าปลาทูซาเตียมีหน้าตาคล้ายปลาทูต้มเค็ม ถือเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม เกิดจากภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนในท้องถิ่นทำให้ได้ปลาทูมีรสชาติเปรี้ยวหวานจากน้ำตาลมะพร้าวที่ไม่หวานจัดและเค็มพอดี จุดเด่นอยู่ที่เนื้อนุ่มแน่น เพราะเป็นปลาทูเลี้ยงจากอ่าวไทยที่พิถีพิถันและคัดสรรเป็นอย่างดี ผ่านการเคี่ยวด้วยสูตรเฉพาะ ไม่มีสารเคมีเจือปน ปลาทูซาเตียจึงเป็นอาหารที่ถูกปากถูกใจ และยังจำหน่ายในราคาย่อมเยา
ปลาทูแม่กลองนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมีเนื้อนุ่มมันอร่อยนะคะ เราจะเอาปลาทูนะคะที่ ได้มาจากอ่าวนะคะ ที่แม่กลอง แต่ตอนนี้นะคะ เหมียวได้เอาปลาทูของเหมียวเนี่ยมาเคี่ยวนะคะ ในน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆค่ะ ของสมุทรสงคราม ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเนี่ยมันก็จะมีความหอมหวานนะคะ หลังจากนั้นเหมียวก็จะใส่สับปะรดให้มีความเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็เติมมะละกอลงไปอีกนิดนึง เพื่อช่วยให้ก้างเนี่ยเปื่อยได้เร็วขึ้นค่ะ ทางเราเนี่ยจะไม่ใช้วัตถุกันเสีย ไม่มีดินประสิวนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเจือปน รสชาติของปลาทูซาเตียของเราก็คือหวานนำนะคะ แต่จะเป็นหวานหอมไม่หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทราย หลังจากนั้นก็จะมีรสเค็มตามมาค่ะ แล้วก็จะมีความหอมของเครื่องเทศนะคะ ที่หวานเข้าไปถึงเนื้อในเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หอมกลุ่นเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจแวะชิมและเลือกซื้อกันได้ที่บูธ 60 เหมียวเหมียวปลาทูซาเตียในงานช็อปเบิกบานใจภูมิปัญญาไทย 4 ภาค ที่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี งานจะมีไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พีมพล อุ่นจิตติกุล ทีมข่าวโฮมนิวส์รายงาน
สมุทรสงครามน้ำประเทืองเมืองแม่กลอง มีลำคลองมีแม่น้ำมีทะเล